การชำกิ่งมะนาวด้วยกระดาษทิชชู่ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้กิ่งมะนาวเนี่ยสามารถที่จะงอกรากได้เร็วขึ้นทำให้รากมีความแข็งแรงด้วย ขั้นตอนการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยให้เราเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการชำเจาะรูระบายน้ำเรียบร้อยนำดินปลูกเนี่ยใส่ลงไปในแก้วกาแฟ เราจะเลือกเอากิ่งที่ยังไม่แก่จนเกินไป เลือกขนาดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เซนให้เราลิดใบแล้วก็ลิดหนามออกตัดเป็นท่อนพันแต่ละท่อนให้มีความยาวประมาณ6นิ้ว ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการคว้านกิ่ง ซึ่งความยาวก็ประมาณนิ้วครึ่งคว้านเสร็จแล้วก็แกะเปลือกออก จากนั้นให้เรานำทิชชู่เนี่ยมาพันทับบริเวณที่เราคว้านกิ่งตัวทิชชู่เนี่ยเราใช้2ชั้น แล้วก็พับให้ทับกัน ความกว้างก็ประมาณ2นิ้ว ความหนาก็6ชั้น เราพันเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเพื่อให้เขาเปียก จากนั้นเราก็นำไปชำในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลย ควรให้ดินเนี่ยเลยทิชชู่ขึ้นมาประมาณ1เซนแล้วก็กดให้แน่น เราควรที่จะรดน้ำตามในทันที เก็บไว้ในที่ร่มรำไร แล้วก็รดน้ำเป็นประจำทุกวันใช้ระยะเวลาประมาณ3สัปดาห์ครับนี่จะเป็นตัวอย่างของการชำกิ่งมะนาวด้วยกระดาษทิชชู่ เราสามารถมองเห็นรากได้นะครับ แล้วก็ยอดใหม่ก็แตกแล้วนี่นะครับก็คือรากเขาจะออกทุกทิศทางตัวด้านล่างเนี่ยเราคว้านกิ่งแล้วพันทิชชู่ ตัวนี้จะให้ความชื้นตลอด ถ้าติดแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการชำกิ่งมะนาวด้วยกระดาษทิชชู่นะครับ ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้กิ่งมะนาวเนี่ยสามารถที่จะงอกรากได้เร็วขึ้น เพราะว่าตัวของทิชชู่เองสามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีทำให้กิ่งของมะนาวที่เราชำลงไปเนี่ยมีความชื้นตลอดก็คือเขาจะไม่แห้งเขาจะทำให้รากเขางอกได้เร็วกว่าปกติ แล้วก็ทำให้รากมีความแข็งแรงด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการประยุกต์เอาสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการทำการเกษตรอีกทางหนึ่ง อุปกรณ์นะครับสิ่งแรกเลยก็คือกิ่งมะนาวกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีแก้วกาแฟ มีดินปลูกควรเป็นดินที่มีความร่วนซุย สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดี แล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเน่าเสียนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำขังเนี่ยเขาจะเกิดการเน่าเสียง่าย ขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เราเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการชำใช้เป็นแก้วกาแฟที่สามารถมองเห็นด้านในได้เจาะรูระบายน้ำเรียบร้อยนำดินปลูกเนี่ยใส่ลงไปในแก้วกาแฟ ซึ่งดินตัวนี้เป็นดินที่เราผสมขึ้นมาใช้เอง เป็นดินผสมกับพวกเศษใบไม้ต่างๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมกิ่งมะนาว เราจะเลือกเอากิ่งที่ยังไม่แก่จนเกินไป ให้เราสังเกตจากตัวเปลือกของกิ่งกำลังเริ่มจะแตกเริ่มมีสีขาวสีเทาแล้ว แต่ยังไม่เป็นสีเทาทั้งหมดสำหรับกิ่งขนาดนี้นะครับอายุขนาดนี้เนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะงอกรากได้ดี ขนาดเนี่ยควรที่จะเลือกขนาดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ1เซนหรือถ้าหาได้ใหญ่กว่านั้นก็สามารถที่จะใช้ได้ เมื่อเราเลือกกิ่งได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราลิดใบแล้วก็ลิดหนามออก เพราะว่า ตัวหนามเนี่ยจะเป็นอันตรายก็คือเขาอาจจะตำมือเราได้นะครับเวลาเราทำเมื่อเราทำการลิดใบลิดหนามเรียบร้อยนะครับให้เราตัดเป็นท่อนพันแต่ละท่อนให้มีความยาวประมาณ6นิ้ว ซึ่ง1กิ่งเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้หลายท่อน ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการคว้านกิ่ง โดยเราจะคว้านด้านล่างซึ่งความยาวที่เราคว้านนะครับจากด้านล่างขึ้นมา ถึงตำแหน่งที่เราควั่นเนี่ยก็ประมาณนิ้วครึ่งควั่นเสร็จแล้วก็แกะเปลือกออกนะครับเราจะได้ในลักษณะนี้จากนั้นให้เรานำทิชชู่เนี่ยมาพันทับบริเวณที่เราควั่นกิ่งตัวทิชชู่เนี่ยเราใช้2ชั้นแล้วก็พับให้ทับกันความกว้างก็ประมาณ2นิ้วความหนาก็6ชั้นทีนี้เราก็สามารถที่จะนำมาพันบริเวณที่เราควั่นกิ่งได้เลยตัวทิชชู่เนี่ยจะซับน้ำแล้วก็จะทำให้น้ำซึมเข้าบริเวณที่เราควั่นได้เป็นอย่างดีเราพันเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเพื่อให้เขาเปียกเราก็จะได้ในลักษณะนี้จากนั้นเราก็นำไปชำในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลย ในการที่จะทำหลุมชำนะครับควรให้ดินเนี่ยเลยทิชชู่ขึ้นมาประมาณ1เซนตัวนี้นะครับแล้วก็กดให้แน่น เมื่อเราชำเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะลดน้ำตามในทันที หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มรำไรแล้วก็รดน้ำเป็นประจำทุกวันซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ3สัปดาห์ครับนี่จะเป็นตัวอย่างของการชำกิ่งมะนาวด้วยกระดาษทิชชู่เราสามารถมองเห็นรากได้นะครับแล้วก็ยอดใหม่ก็แตกแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูรากข้างในนี่นะครับ ก็คือรากเขาจะออกทุกทิศทางตัวด้านล่างเนี่ยเราคว้านกิ่งแล้วพันทิชชู่ตัวนี้จะให้ความชื้นตลอดจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปใส่ถุงเพาะเพื่อที่จะเลี้ยงให้มีการเจริญเติบโตที่ดีให้มีความแข็งแรงก่อนที่จะนำไปปลูกเราไม่ควรที่จะปล่อยไว้นานจนเกินไปถ้าเกิดรากเขายาวขึ้นอาจจะมีการแน่นไม่สามารถที่จะขยายตัวได้ดีเราควรที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์หรือเปลี่ยนไปเพาะใส่ถุงเพาะชำที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้รากมีความสมบูรณ์มากขึ้นหรือนำไปปลูกได้เลยเทคนิคการชำแบบนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับพืชได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะกรูดหรือถ้าเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม่ว่าจะเป็นพวกกุหลาบรวมไปถึงพวกไม้ผลอย่างพวกชมพู่ก็สามารถที่จะนำมาชำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับเทคนิคการชำกิ่งมะนาวเทคนิคนี้นะครับตัวของกระดาษทิชชู่เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการรักษาความชื้นทำให้รากของกิ่งที่เรานำมาชำเนี่ยสามารถที่จะงอกได้ง่ายงอกได้ในปริมาณที่เยอะแล้วก็ทำให้รากมีความสมบูรณ์ความแข็งแรงนะครับลดปัญหาในเรื่องของกิ่งชำแห้งได้เป็นอย่างดีจึงทำให้มีอัตราการรอดเนี่ยสูงนะครับสามารถที่จะทำให้เราชำกิ่งได้ในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะวัสดุอุปกรณ์ก็สามารถที่จะหาได้ง่ายเทคนิคการชำกิ่งมะนาวด้วยกระดาษทิชชู่เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ